สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันเช่นเดิมครับผมต้นนะครับทีเด็ดฟุตบอลวันนี้สี่คู่นะครับ <coughs> มาเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้พรีเมียร์ลีกเตะทั้งหมดสี่คู่นะครับเพราะฉะนั้นเราไปจัด พรีเมียร์ลีกทั้งสี่คู่ครบกันเลยวันนี้นะครับ อัน คู่แรกนะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอสเปอร์ โหช่วงนี้คอนเต้มานะนะครับ อันโตนิโอถือว่าทำทีมได้ดีนะครับแล้วก็นัดที่แล้วก็ กดพาเลซซะ อยู่หมัดเลยนะครับก็วิลฟรีดซาฮา เจอใบแดงนะครับก็เป็นเกมที่ พอนำ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ สองศูนย์ สามศูนย์ ก็ต้านไม่ไหวนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับ เกม บุกน่ากลัวนะครับเกมรับก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับช่วยกันดี inner ในทีมมานะครับแล้วก็ผมมองว่าวันนี้สเปอร์ เหมือนกับรู้ตัวว่าเขาอะนะครับมี มีลุ้นที่จะไปพื้นที่ยุโรปนะครับติด top four แล้วนักเตะเนี่ยก็ผมว่าใส่เต็มนะครับวันนี้ คงคงหนีไม่ได้ครับคงหนีสเปอร์ไม่ได้ครับยังไงก็ต้องไปสเปอร์นะครับวันนี้ไก่เดือยทองเอานะครับถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะเล่นดีแพ้ลำบากวันนี้ถึงเล่นในบ้านด้วยนะครับ แต่เกมของเซาท์แฮมป์ตันเกมรับก็ยังมีมีช่องให้สเปอร์ ทะลุเข้าไปยิงได้นะครับมองว่าวันนี้หนึ่งเม็ดนะครับสเปอร์ทำได้นะครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ คู่ที่สองวัตฟอร์ดนะครับวัตฟอร์ดเจอเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมฟอร์มแย่มาก นะครับฟอร์มแย่มากๆนะครับ แข่งต่อเนื่องด้วยวัตฟอร์ดถือว่าเหนียวแน่นนะเล่นในบ้านเล่นกับเชลซีก็ถือว่าเล่นได้ดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ด้วยศักยภาพของทีมแล้วก็ตัวผู้เล่น กองหน้ากองหลังกองกลางผมก็ยังมองว่าเวสต์แฮมยังยังดีกว่านะครับยังดีกว่าแล้วก็ถ้าอยู่ที่ ปปนะครับราคาแบบนี้เวสต์แฮมต้องเอาแล้วแหละหลังจากนัดที่แล้วเล่นในบ้านแล้วก็ไม่สามารถชนะได้นะครับนัดนี้มาเยือนถ้ายังคิดจะ ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับ ยาวๆกับอาร์เซนอลกับสเปอร์หรือแม้แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย นัดแบบนี้ต้องเอานะครับต้องต้องชนะให้ได้นะครับผมมองว่าวันนี้เวสต์แฮมทำได้นะครับหนึ่งเม็ดยาวๆน่าจะมีนะครับน่าจะสามารถเข้าวินได้นะครับ ให้เชียร์เวสต์แฮมนะครับ คู่ที่สามคริสตัลพาเลซเจอนอริชนะครับต้องยิงหนึ่งเม็ดนะครับแล้วล่ะ ถึงจะชนะราคาได้เป็นต่อเยอะครับสถิติข่มนะครับแล้วก็ราคาจูงใจให้ ไปคริสตัลพาเลซแต่มองว่าผมมองว่าวันนี้การที่ วิลฟรีดซาฮาโดนใบแดงนะครับส่งผลกระทบกับความน่ากลัวของคริสตัลพาเลซแล้วคริสตัลพาเลซเองเป็นทีมแบบ เป็นต่อไม่ค่อยอยากจะชนะอยู่แล้ว วันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับนอริชผมมองว่านอริชวันนี้ไม่แพ้นะครับ มุมเสมอนะครับ มีเยอะมากเพราะฉะนั้น ไม่แพ้แน่นอนครับวันนี้นอริชนะครับ ให้เชียร์นอริชถือว่าเป็นตัวทีเด็ดที่สุดของวันนี้นะครับนอริชจัดไปนะครับ แล้วก็เลสเตอร์นะครับ วันนี้เล่นในบ้านแต่ ต้อง ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลวันนี้นะครับ ที่กำลัง ต้องการบี้กับแมนซิตี้อยู่นะครับ เกมแบบนี้น่าจะไม่พลาดแหละหนึ่งเม็ดชัยชนะมีอยู่แล้วแน่นอน แต่ว่า เลสต้องบังคับชนะถึงสองลูกนะครับ วันนี้ดูรายชื่อมาล่าสุด พี่เบิ้มฟานไดนะครับ ก็กลับมายืนเป็นตัวหลักได้แล้ว แล้วก็สามกองหน้าลงครบนะครับ โจต้า มาเน่ ซาร่านะครับ แล้วก็กองกลางวันนี้ใช้เกต้านะครับ ก็ฟาบินโยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเกมรับรับดูดีแล้วที่สำคัญแบ็กซ้าย โรเบอร์สันโดนแบนนะครับ หลังจากโดนใบแดงนัดที่แล้วนะครับ ก็ใช้เป็นซิมิการ์ดลงแทนนะครับ อันนี้ไม่น่ากังวลครับ เพราะว่า ซิมิการ์ดเองเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีนะครับ ขยันเหมือนกันและที่สำคัญเปิดบอลได้ได้สวยด้วย ผมมองว่าซิมิการ์ดเกมเล่นเกมรับได้ดีกว่าโรเบอร์สันด้วยซ้ำนะครับ แต่โรเบอร์สันเนี่ยก็ยังเวลาเล่นเกมบุกเนี่ยก็ยังดูน่ากลัวกว่าซิมิการ์ดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าวันนี้ เลสเตอร์น่าจะทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้ คงเจอบทใส่ทั้งเกมสองลูก ผมว่าไม่น่าจะเป็นงานที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลทำได้นะครับ วันนี้ให้เชียร์ลิเวอร์พูลจะชนะสองเม็ดขึ้นไปนะครับ รอนับเม็ดสามได้เลยนะครับ งั้นมองว่าวันนี้นะครับให้เชียร์สเปอร์นะครับเวสต์แฮม นอริช ลิเวอร์พูลชอบที่สุดคือนอริชวันนี้จะไม่แพ้นะครับรองลงมาลิเวอร์พูลยิงได้สองเม็ดนะครับเป็นอันดับที่สองอันดับที่สามรองลงมาคือชอบสเปอร์แล้วก็ชอบสุดท้ายที่ชอบน้อยที่สุดสำหรับวันนี้คือเวสต์แฮม นะครับอันนั้นให้เชียร์นอริชลิเวอร์พูลสเปอร์เวสต์แฮมจัดไปสี่คู่เน้นๆทุกตัวนะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ